มาต่อกันที่อาสาพาพบหมอนะครับ พาคุณผู้ชมไปติดตามเทคโนโลยี ซี ที ไซนัสสแกนนะครับ เป็นการตรวจก่อนที่จะมีการผ่าตัดไซนัสแบบส่องกล้อง อาสาพาพบหมอไปพร้อมกับนานา นฤพรพสุยาดาพลินครับ
อาสาพาพบหมอวันนี้มาดูแลโพรงจมูกกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไวรัสใดๆนะคะ เข้าสู่ร่างกายของเราได้ง่ายที่สุดก็จากจมูกของเราเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นต้องดูแลให้ดี โดยเฉพาะอยากรู้ว่าเราเป็นไซนัสหรือไม่อาการเจ็บปวดบวมแดงต่างๆ นี้ใช่หรือเปล่า เป็นอาการบ่งชี้โรคไซนัสหรือเปล่ารักษาอย่างไร วันนี้มีข้อมูลครบถ้วนแน่นอนนะคะ เราอยู่กันที่แผนก อี เอ็น ที หูคอจมูก โรงพยาบาลเปาโลพหลโยธินไปพบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันเลยค่ะ
ปกติเรามีไซนัสทุกคนอยู่แล้วนะคะ หน้าที่ของไซนัสคือทำให้เราอากาศที่หายใจเข้าปอดเนี่ยมีความอุ่นและความชื้นทำให้ปอดไม่แห้ง ภาวะที่พูดกันง่ายๆว่าไซนัสเนี่ยจริงๆแล้วคือภาวะติดเชื้อในโพรงไซนัสค่ะ ไซนัสอักเสบเล็กน้อยเราอาจจะไม่ค่อยปวดแต่น้ำมูกเริ่มเป็นสีเขียว แล้วก็เป็นหวัดหลายวันไม่หาย แต่ถ้าอาการอักเสบเริ่มรุนแรงขึ้นก็จะปวดไซนัสอาจจะปวดแก้มปวดจมูกก่อน ทีนี้พอถ้าเกิดเป็นฝีในโพรงไซนัสอาจจะมีอาการปวดรุนแรง ปวดไปที่ฟัน หรือว่าปวดเข้ากระบอกตาได้
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยไซนัสรักษาด้วยการใช้ยาหายได้ใน สองถึงสาม สัปดาห์ค่ะ แต่ถ้าหลัง สาม สัปดาห์ไปแล้วไม่ดีขึ้น ต้องเอ็กซเรย์เพิ่ม ส่องกล้องเพิ่ม หรือทำ ซี ที ไซนัสเพิ่มค่ะ
ถ้าเอ็กซเรย์เข้าไปแล้วเจอภาวะฝี ภาวะเนื้องอก หรือภาวะริดสีดวงจมูก อันนี้เป็นข้อบ่งชี้ที่ต้องผ่าตัด การผ่าตัดส่องกล้องเป็นผ่าตัดมาตรฐานณปัจจุบันแล้ว ข้อดีคือเราจะไม่มีแผลภายนอกเลยนะคะ เป็นเครื่องมือที่ออกแบบเฉพาะเข้าไปผ่าในโพรงไซนัสเลย แล้วก็โอกาสเลือดออกน้อยลง มีเครื่องมือที่สามารถขยายโพรงไซนัส ทำความสะอาดโพรงไซนัส ดูดเอาเชื้อโรค ดูดเอาฝีหนองหรือถ้าในกรณีที่เป็นเนื้องอก เราก็สามารถตัดออกได้หมด โอกาสเลือดออกหลังผ่าตัดก็ลดลงค่ะ
การรักษาไซนัสด้วยการผ่าตัดส่องกล้องทำได้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่นะคะ แต่ในเด็กถ้าไม่มีฝีหรือเนื้องอกก็ไม่จำเป็นต้องผ่าตัด เพราะเด็กฟื้นตัวได้เร็วกว่า ดังนั้นการใช้ยาค่อนข้างได้ผลดีค่ะ
สังเกตง่ายๆเลยก็คือเขาเป็นหวัดก่อน เป็นหวัด สี่ห้า วันไม่หาย แล้วเขาเริ่มมีไข้ขึ้น มีไข้ขึ้นซึมลง น้ำมูกเปลี่ยนเป็นสีเขียว และเริ่มมีกลิ่นเหม็นในโพรงจมูก อันนี้หมายถึงเขาเป็นไซนัสแล้วค่ะ แต่ว่าเด็กๆเขาจะไม่ค่อยบอกว่าเขาปวดตรงแก้มหรือปวดตรงโพรงจมูก เขาจะงองแงแล้วก็ร้องไห้มากกว่า เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่กลับมาเป็นอีก เพราะว่าเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย แต่ถ้าในกรณีที่เป็นจากริดสีดวงจมูกหรือภูมิแพ้ อันนี้มีโอกาสกลับมาเป็นใหม่ได้นะคะ การผ่าตัดใช้เวลานอนโรงพยาบาลประมาณหนึ่งคืน ใช้เวลาผ่า หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แผลจะหายสนิทจริงๆประมาณ สอง สัปดาห์ค่ะ ป้องกันก็คือดูแลทั่วไปออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ กินอาหารที่มีประโยชน์ ระวังเรื่องการพักผ่อน ควรพักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงฝุ่น หลีกเลี่ยงอากาศที่ตอนนี้เรามี พี เอ็ม เยอะ ก็หลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านนะคะ